สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ ล้างเผ่าพันธุ์ประมงไทย ยินดีกับมิตรภาพซาอุไทยที่คืนกลับ และยินดีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะผู้นำรัฐบาลผสม พลังประชารัฐภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา เศรษฐกิจใหม่ พลังท้องถิ่นไทย รวมพลังประชาชาติไทย ชาติพัฒนา และอีกประมาณ สิบ พรรค ได้สานสัมพันธ์ไมตรีที่เจือจางร้างรากันไป นานกว่า สามสิบ ปี ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย ให้คืนกลับสัมพันธ์ดังเดิม และวันนี้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคม หกห้า นายกพร้อมคณะประกอบด้วย นายดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เดินทางไปเยือนซาอุตามคำเชิญ เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมาน บินอับดุลอาซิซ อัลซาอุด มกุฎราชกุมาร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซาอุดิอาระเบีย เยือนครั้งนี้เป็นการเยือนระดับผู้นำรัฐบาลระหว่างสองประเทศเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี ความสำเร็จนี้นับเป็นประวัติศาสตร์ด้านสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่สำคัญ ซึ่งต้องจารึกบันทึกไว้อีกวันหนึ่ง ในอีกด้าน บ่งถึงรัฐบาลทำงานมีเป้าหมาย และมุ่งมั่นด้วยอุตสาหะวิริยะ ยึดประโยชน์ชาติประชาชนเป็นตัวตั้ง พอสวมกระบังตาการเมืองก็เล็มหญ้า เฉพาะตรงหน้าและรอบตัวข้างตีนตัวเอง จะว่าไป นายกเนี่ยไม่ใช่คนจิตแข็ง แต่เป็นคนมีสมาธิกับงานตามภารกิจและยึดหลัก เมื่อทำปัจจุบันดีแล้ว ก็ไม่ต้องห่วงว่าอนาคตจะไม่ดี ถ้าเป็นบางผู้นำ ตอนนี้จะเครียดเคร่งอยู่กับเกมการเมืองเรื่องพรรค เรื่องล้มรัฐบาลเป็นเรื่องหลัก เรื่องประโยชน์บ้านประโยชน์เมืองเป็นเรื่องรอง แต่นี่ท่านไม่ จัดลำดับงานที่ต้องทำไปตามความสำคัญก่อนหลัง ก่อนไปเยือนซาอุ ยังประชุมคณะรัฐมนตรี สั่งข้อราชการที่เป็นงานประเภทกระทุ้งท่อไว้อีก เช่น เรื่องปลดล็อกกัญชาจากยาเสพติด ที่ปลดล็อกนี้ไปติดล็อกโน้น รัฐมนตรีสาธารณสุขอนุทินชาญวีรกูลบอกในครม.ว่า ผมเซ็นประกาศกระทรวงที่ไม่ระบุชื่อกัญชาเป็นยาเสพติดไปแล้ว ขอให้ท่านนายกในฐานะประธานคณะกรรมการปปส.สนับสนุนร่างประกาศที่คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดมีมติแล้วด้วยเพราะคณะกรรมการปปส.จะประชุมพิจารณากันวันนี้คือ ยี่สิบห้า มกราคมที่นายกไม่อยู่นี่แหละ นายกก็บอกครม.ทันทีเรื่องขัดอนุสัญญาที่มีกับสหประชาชาติเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน ให้ทำเรื่องกัญชาให้สำเร็จตามนโยบายรัฐบาลก่อนจากตรงนี้ทำให้สะท้อนคิดในอีกหลายปัญหาที่รอแก้ไขแบบกระทุ้งท่อ โดยเฉพาะปัญหารัฐบาลสนองกฎ ไอ ยู ยู กฎระเบียบของสหภาพยุโรปว่าด้วยการทำประมงผิดกฎหมาย ฉากหน้าที่สำเร็จแต่ฉากหลังประหนึ่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อาชีพประมงไทยเลยทีเดียวตอนพฤษภาปี ห้าเจ็ด ยุโรปสหรัฐโกรธที่นายกรัฐประหารรัฐบาลเด็กดีของเขาก็รวมหัวกันเล่นบทหมาป่าขย่ำลูกแกะ การบินก็ผิด ไอ เค โอ ติดธงแดงสายการบินประเทศไทย การประมงก็ผิดกฎ ไอ ยู ยู ผิดกฎสหรัฐใช้แรงงานเถื่อน เรียกว่าตอนนั้นประเทศไทยด้วยรัฐบาลคสช.จักรวรรดิอำนาจตะวันตกสหรัฐยุโรปเอาตาย ตีตราเป็นรัฐบาลเถื่อนไม่คบไม่ค้าถึงขนาดนั้น รัฐบาลพี่นอบ อี ยู เขาให้ทำแบบไหนก็ลนลานทำแบบนั้นด้วยกลัว อี ยู แบนสินค้าประมงไทย ที่นำเข้าแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่กลัวคนไทยอาชีพประมงจะอดตาย ความจริงอาหารทะเลแช่แข็งประเภทโปปลาทูน่ากุ้งปูบรรจุกระป๋องที่ส่งออกจากไทยไปต่างประเทศรวมทั้ง อี ยู สหรัฐ พวกรายใหญ่ไม่เดือดร้อนเพราะเขาสั่งวัตถุดิบเข้ามาจากนอกประเทศ ดังนั้นที่เดือดร้อนจริงๆคือคนอาชีพประมงและธุรกิจการค้าเกี่ยวเนื่องประมง รวมถึงการจ้างงานในประเทศ ด้วยวงจรเม็ดเงินกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทต่อปีนี่แหละ การเอาใจ อี ยู รัฐบาลคสช.สั่งทหารเรือปฏิบัติการกับประมงไทยเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทหารเรือก็ใช้วิสัยทัศน์ทหารมองชาวประมงเป็นฝ่ายตรงข้ามคือศัตรู กลางพระราชกำหนดการประมงที่เขียนขึ้นสนอง อี ยู ตรวจจับแบบกวาดล้างให้เหี้ยน ทำนองปะฉะดะ เจอเป็นข้าหมด ยึดหลักอำนาจอย่างเดียวไม่ยึดหลักรัฐศาสตร์ทั้งที่หลักกฎหมายมีข้อยืดหยุ่นบางกรณีให้ก็ไม่สน เออะปรับ สามถึงห้า แสนบางรายเป็นสิบ สิบล้านก็มีทั้งยึดเรือถอนใบอนุญาต ไม่ว่าประมงชายฝั่งประมงในน่านน้ำนอกน่านน้ำเรืออวนเรือลากผิดถูกไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องอุทธรณ์ฎีกาเอากันชิบหายให้หมด เหมือนต้องการขุดรากถอนโคนอาชีพประมงไปจากคนไทยประเทศไทย ทั้งๆที่จริงแล้ว อี ยู เขาเพียงต้องการให้ห้ามเรือทุกประเภทจับลูกปลามาทำปลาป่นเป็นหลักเท่านั้น ที่ผมปรารภยืดยาว เรื่องมันต่อเนื่องมาจาก ห้าเจ็ดถึงห้าแปด ถึงวันนี้ อี ยู พอใจแต่อาชีพประมงไทยตาย และนับวันยิ่งตายโดยรัฐบาลไม่สนใจที่จะแก้ไขให้ถูกฝาถูกฝั่งเลย ขณะนี้ปัญหาหมาป่าลูกแกะหมดไป ได้ยินนายกบอกวันก่อน นอกจากไม่ยุบสภาไม่ลาออกแล้ว จะสะสางทบทวนปัญหาเก่าๆที่ค้างคา ในฐานะผมคนทะเลพอรู้วิถีอยู่บ้าง ประกอบกับคนแม่กลองบ้านเดียวกัน คุณมงคลสุขเจริญคณา จากสมาคมประมงแห่งประเทศไทย หอบเอกสารมาเกือบครึ่งรถกระบะมาให้ผมอ่าน เขาบอกว่าในฐานะแชร์แมนสมาคมการประมงไปมาแล้วทุกที่ที่คิดว่าจะรับฟัง ทั้งที่สภาผู้แทน ทั้งวุฒิสภา ทั้งทำเนียบ แต่เงียบหมดทุกที่ ปัญหาประมงกลายเป็นผีไม่มีญาติ มีแต่รับเรื่องรับเอกสารไปแล้วก็เงียบหาย หาคนรับเป็นเจ้าภาพไม่ได้ ผมถามเขาว่า เคยนำเรื่องไปเสนอรัฐมนตรีเกษตรไหม เขาบอกเคย แต่เรื่องนี้นายกมอบพลเอกประวิตรประธานคณะกรรมการประมงแห่งชาติเป็นเจ้าของเรื่อง โถ ลุงป้อมบางทีก็เหมือนตู้เย็นของนายก มีเรื่องอะไรร้อน นายกก็ยัดตู้เย็นลุงป้อมเป็นร้อยเป็นพันเรื่องแล้วมั้ง สงสารท่าน ใครจะไปชำระสะสางได้หมด ผมจึงถามต่อ เคยเสนอถึงนายกบ้างไหม คุณมงคลบอกว่าเคย ผมแย้ง เอกสารมากมาย นายกไม่มีเวลาอ่านแน่ เอาเฉพาะที่สมาคมต้องการให้แก้ไข ฉบับไหนที่อยากให้ท่านนายกอ่าน คุณมงคลบอกว่า เนี่ย แล้วหยิบให้ผมดูปกสีฟ้าอ่อน ร่างพระราชบัญญัติการประมงพศฉบับที่มีกองทุน พร้อมอธิบายว่าที่ใช้ทุกวันนี้คือพระราชกำหนดการประมง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มาตรา พระราชกำหนดนี้รัฐบาลร่างตามกรอบ ไอ ยู ยู คนร่างรู้วิธีเขียนกฎหมายประมง แต่ไม่รู้จักไม่เข้าใจวิถีประมง ซ้ำผู้นำไปปฏิบัติ ปฏิบัติแบบจับปลาตัวเดียวโรยยาพิษทั้งทะเล สมาคมประมงจึงยึดพระราชกำหนดของรัฐบาลเป็นแม่บท แล้วระดมผู้รู้วิธีเขียนกฎหมายประมงกับคนในอาชีพประมงมาช่วยกันร่าง เสนอให้รัฐบาลพิจารณาเพื่อเข้าสู่กลไกสภาตราเป็นกฎหมายใช้แทน คุณมงคลเล่าหน้าทึ่ง แกทำประมงแต่เด็ก พอมีปัญหากฎหมาย ขัดใจไปเรียนกศน จบแล้วเข้ามหาลัย เรียนกฎหมาย จบแล้วบอกคนรู้กฎหมาย จะทำอะไรก็ผิดหมด มันแคบ ก็ไปเรียนรัฐศาสนศาสตร์ต่อ แกบอกว่าจะได้รู้จักประยุกต์ใช้ทั้งนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ เมื่อมาเป็นนายกเป็นที่ปรึกษาสมาคมประมง เจอปัญหารัฐบาลออกกฎหมายชนิดประมงที่ทำผิดกลับไม่ผิด แต่ประมงที่ไม่ผิดกลับผิด จึงช่วยกันยกร่างพระราชบัญญัติการประมง ฉบับที่อยากให้นายกอ่านนี่แหละ สรุปคือคุณมงคลอยากให้ท่านนายกช่วยพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการประมงปกสีฟ้าอ่อน ที่เคยส่งถึงนายกแล้วให้ด้วย และเพื่อให้เรื่องนี้เป็นผีมีญาติ อยากให้คืนงานแก้ไขปัญหาประมงจากพลเอกประวิตรไปให้รัฐมนตรีเกษตร คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนดูแลแทน จะถูกคนถูกงานมากกว่า ตรงนี้ผมเห็นด้วยนะ สงสารลุงป้อม ทุกเรื่องไปกองที่ท่าน แล้วจะเอาเวลาไหนไปจัดการทะเลนะ ลุงป้อมรู้จักแต่การประมง ผมรู้ว่าแกไม่รู้หรอก ก็ฝากท่านนายกช่วยพิจารณาด้วย ความจริงคนทะเลไล่ไปเลย ตั้งแต่มหาชัย แม่กลอง เพชรบุรี ประจวบ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ ปัตตานี สตูล สงขลา แฟนนายกลุงตู่ทั้งนั้น แต่ตอนนี้ถูกยึดเรือ ถูกปรับ ถูกยึดใบอนุญาต ไม่ใช่คนละล้านครึ่งล้านนะ เป็นสิบสิบล้านเลยทีเดียว หมดเนื้อหมดตัว เลิกอาชีพกันมากต่อมาก ผมลูกทะเลก็ช่วยคนทะเลด้วยกันเท่านี้แหละ เขาไม่ได้ขออะไรเกินเลยตามกรอบ อี ยู ขอเพียงให้เลิกพระราชกำหนดฉบับล้างเผ่าพันธุ์ประมงไทย แล้วใช้ฉบับที่สมาคมประมงยกร่างใหม่เท่านั้น คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ